ถ้าพูดถึงเหล่าบรรดานักเลงเจ้าพ่อย่านเยาวราช ราชวงศ์ ตลาดน้อย และวงเวียน ยี่สิบสอง ยุคเดียวกับเหลาสวนมะลิ หรือแค้วธนิกุล เจ้าพ่อเบอร์หนึ่งเมืองหลวง คนในพื้นที่น้อยคนนักจะไม่รู้จักก่งก๊ง นักเลงปืนใจเด็ดอันดับต้นๆของไชน่าทาวน์ ก่งก๊งนั้นหลังจากล้อวงเวียน ยี่สิบสอง สิ้นชื่อไป มือปืนมือดีของล้อวงเวียน ยี่สิบสอง อย่างก่งก๊งกับซอกแซกต่างพากันถอนตัวออกจากยุทธจักรนักเลง เวลาผ่านไปเกือบ สามสิบ ปี ก่งก๊งกลับเข้าสู่วงการอีกครั้ง เขาสร้างอิทธิพลบารมีขึ้นมา มีรายได้จากการเก็บค่าคุ้มครอง ในการออกหวยปิงปองแถวย่านตลาดน้อย ก่งก๊งสามารถกอบโกยเงินได้เป็นกอบเป็นกำ ชื่อของเขาเริ่มรู้จักในวงการนักเลงมากขึ้น ก่งก๊งเป็นรุ่นเดียวกับเหลาสวนมะลิ เรื่องฝีไม้ลายมือถือว่าไม่เป็นสองรองใคร เขาเป็นคนเงียบๆเก็บตัวไม่ค่อยพบปะผู้คน ทำมาหากินแค่ในถิ่นของตนเอง ไม่มีบทบาทสำคัญในยุทธจักรนักเลงมากนัก แต่ความเป็นจริงแล้ว ก่งก๊งมีขุนกำลังรบไม่แพ้กลุ่มแก๊งไหน ถึงแม้จะมีจำนวนไม่มากนัก ถ้าเปรียบกับเจ้าพ่อคนอื่นๆ แต่เรื่องความเฉียบขาดทั้งฝีมือและน้ำใจ ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของวงการนักเลง สำหรับตัวก่งก๊งแล้วไม่มีนักเลงหน้าไหนกล้าเข้ามาวุ่นวายในถิ่นของเขา เพราะทุกคนต่างก็รู้ดีว่าก่งก๊งมีความอำมหิตโหดเหี้ยม ไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งสิ้น เขายอมหักไม่ยอมงอ หากถูกเหยียบหยามหมิ่นศักดิ์ศรี เขาจะพร้อมแลกด้วยชีวิต อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาถูกยอมรับก็คือ เขาเป็นนักเลงกลุ่มเดียวที่ไม่ยอมส่งสวยให้กับเจ้าพ่อเบอร์หนึ่ง แม้แต่สลึงแดงเดียว ก่งก๊งมีความคิดว่าต่างฝ่ายต่างทำมาหากิน ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันทางใครทางมัน จะไม่ล้ำเส้นซึ่งกันและกัน ในเวลาต่อมาก่งก๊งร่วมมือกับนายทุนใหญ่เปิดบ่อนคาสิโนในย่านเยาวราช ซึ่งด้านล่างเป็นบ่อนเป็นสถานที่เล่นไพ่นกกระจอก และได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งจำกัดเวลาเล่นถึงแค่ตีสอง ส่วนชั้นบนมีการลักลอบเปิดบ่อนเถื่อน มีการพนันหลากหลายชนิดให้เลือกเล่น มีทั้งไฮโล กำถั่ว บาคาร่า และไพ่จีน แต่ละวันมีนักพนันเข้ามาเล่นเป็นจำนวนมาก และถือได้ว่าเป็นบ่อนที่มีเส้นสายที่แข็งเอาการ มีการส่งสวยให้กับคนมีสีหลายระดับ ทั้งในท้องที่และนอกท้องที่ ทำให้ทุกฝ่ายพึงพอใจกับผลประโยชน์ที่จะได้รับ ถือเป็นบ่อนคาสิโนขนาดกลาง ที่นักพนันเชื่อถือในความปลอดภัย ที่จะไม่ถูกตำรวจจับอย่างแน่นอน ทางด้านซิตีหลังออกจากคุกในข้อหาพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ เขากลับไปทำงานกับเฮียเหลาอีกครั้งเป็นผู้จัดการค่ายมวยสอธนิกุลเหมือนเดิม ซิตีถือว่าเป็นนักพนันที่บ้าดีเดือดอีกคนเขาใช้เครดิตกับทุกบ่อนเพราะมีบารมีของเจ้าพ่อเบอร์หนึ่งคอยค้ำประกันให้ นักพนันทุกคนจะมีเครดิตเป็นของตัวเองตามความน่าเชื่อถือของแต่ละคน และถ้าเป็นหนี้ต้องรีบหาเงินสดมาจ่ายพร้อมดอกเบี้ยตามที่ตกลงกับบ่อนไว้ แต่ถ้าหาเงินมาใช้ไม่ได้ก็จะถูกนักเลงคุมบ่อนตามไปทวงหนี้ ถึงขั้นต้องใช้ปืนในการข่มขู่เพื่อเพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีก ดังนั้นบุคคลที่เป็นหนี้ต้องรีบวิ่งหาเงินมาเคลียร์ให้จบ ไม่เช่นนั้นอาจจะต้องแลกด้วยชีวิต ซิตีถือเป็นนักเลงมีระดับหลังออกจากคุกมาเขาเดินสายเล่นพนันไปทุกบ่อนแต่ช่วงหลังๆซิตีหันมาเล่นพนันที่บ่อนของกงกง เขาสร้างปัญหาอยู่บ่อยครั้งซิตีชอบจับเสือมือเปล่าโดยการยักคนนู้นคนนี้ถ้าได้กูจะเอาแต่ถ้าเสียกูไม่จ่าย บางครั้งเล่นเสียมากๆซิตีจะขอเครดิตแลกเอาชิปเป็นแสนๆพอเล่นหมดตัวก็จะติดไว้และไม่มีกำหนดใช้คืน มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งซิตีไปเล่นที่บ่อนของกงกงเขาเริ่มออกรายเหมือนเดิมคอยยักคนอื่นๆวุ่นวายไปหมดแถมรับกินแต่ไม่ยอมจ่าย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความไม่พอใจให้กับนักเล่นคนอื่นๆนักเลงคุมบ่อนต้องเข้ามาขอร้องแต่ก็ไม่ได้ผล แถมยังถูกด่าหาว่าเสือกอีกต่างหาก นักเลงคุมบ่อนไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรลงไปเพราะทุกคนรู้ดีว่าทิตีเป็นคนของเจ้าพ่อเบอร์หนึ่งเมืองหลวง สิ่งเดียวที่จะทำได้ก็คือโทรไปรายงานกงกง เวลาที่ผ่านมากงกงพยายามอดทนมาหลายครั้งเพราะไม่ต้องการมีเรื่องกับเจ้าพ่อแต่ครั้งนี้กงกงสุดทนเลือดขึ้นหน้าสุดขีดเสียแล้ว เขารีบเดินทางไปที่บ่อนทันทีถ้าทิตีไม่เกรงใจกงกงวันนี้เห็นจะต้องนองเลือดกันไปข้างหนึ่ง แต่ทิตีถือว่าดวงยังไม่ถึงคาดเขาออกจากบ่อนไปก่อนที่กงกงจะมาถึงไม่นานนัก ด้วยนิสัยของกงกงเป็นคนเก็บตัวเงียบไม่สุงสิงกับใครธุรกิจบ่อนทั้งหมดกงกงจึงให้นายทุนและลูกน้องเป็นคนดูแลทั้งหมด แต่ถ้าวันไหนมีปัญหาที่ลูกน้องแก้ไขไม่ได้จริงๆกงกงจะเข้ามาเคลียร์ปัญหาเอง การตัดสินใจของกงกงถือว่าเด็ดขาดโดยไม่แคร์ผลกระทบที่จะตามมาทีหลัง เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ยุทธจักรนักเลงเริ่มสงสัยการกระทำของซิตีที่เข้าไปอาละวาดในบ่อนของกงกง ซิตีเป็นนักเลงมีระดับคนหนึ่งแม้ประวัติจะไม่ผาดโผนสนั่นวงการมากนักแต่ถือว่าพิสูจน์ฝีมือมาพอสมควร แต่ปกติแล้วซิตีเป็นคนรอบคอบใจเย็นไม่มีท่าทางเป็นนักเลงหัวไม้เที่ยวหาเรื่องคนอื่นแบบไม่มีสติ และทุกคนก็รู้ว่าซิตีเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับเฮียเหลาเจ้าพ่อเบอร์หนึ่งเหมือนกันแต่อิทธิพลบารมีถือว่าต่ำชั้นกว่ามาก การวางตัวให้เหมาะสมแบบทางใครทางมันย่อมเป็นเรื่องที่ดี กงกงเป็นนักเลงระดับไหนขนาดเฮียเหลายังไม่อยากยุ่งและเป็นนายบ่อนเพียงคนเดียวที่เฮียเหลาไม่มีบังคับให้จ่ายค่าคุ้มครอง ด้วยเหตุผลนี้ยุทธจักรนักเลงจึงสงสัยว่าซิตีไปกินดีหมีมาจากไหนถึงกล้าคิดอาจหาญไปอาละวาดในบ่อนของกงกง บรรดาชาวยุทธมีความเห็นออกเป็นสองประเด็นประเด็นแรกซิตีน่าจะบ้าไปแล้วหลังจากหน้ามืดเพราะเสียพนันอย่างหนักจนลืมเกรงใจนายบ่อนอย่างกงกง ประเด็นที่สองซิตีรับคำสั่งมาจากเฮียเหลา เพื่อทดสอบกำลังรบของฝ่ายตรงข้ามว่าจะมีความแข็งแกร่งแค่ไหน ซึ่งในช่วงเวลานั้นถ้ามองจากสายตาทั่วยุทธจักรนักเลงไม่มีใครที่จะทะยานขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อเบอร์หนึ่งแทนเฮียเหลาได้นอกจากกงกงคนนี้ เพราะเขาคนเดียวที่ไม่ขึ้นตรงกับเจ้าพ่อและแยกตัวออกมาเป็นอิสระจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ยุทธการล่าเมืองขึ้นโดยส่งมือดีอย่างซิตีไปสร้างความวุ่นวายเพื่อประเมินสถานการณ์และคอยดูการตอบโต้ของฝ่ายตรงข้ามว่าจะออกมาในรูปแบบใดอาจจะมีการเจรจาเกิดขึ้นโดยผ่านคนกลางหรือไม่จะเป็นประกาศพร้อมรบทุกเมื่อแบบยอมหักไม่ยอมงอตามนิสัยนักเลงของกงกง และถ้าประเด็นที่กล่าวมาเป็นไปตามที่ชาวยุทธคาดการเอาไว้นั่นแสดงว่าระหว่างกงกงกับเจ้าพ่อมีการอ่านเกมกันอยู่แล้ว ช่วงดึกของวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซิตีพร้อมลูกน้องคนสนิทเดินทางไปยังบ่อนของกงกงเช่นเคยโดยหนี้สินค้างเก่ายังไม่ได้ใช้คืนซิตีเล่นพนันในวงถั่วได้ไม่นานนักเงินสด สองแสน บาทก็วอดวายไปในพริบตา ซิตีใช้เครดิตแลกชิปอีก สี่แสน นักเลงคุมบ่อนจำเป็นต้องยอมให้ แต่เล่นพนันได้พักเดียวชิปจำนวน สี่แสน ก็หมดเกลี้ยงภายในเวลาอันรวดเร็ว ตอนนี้ซิตีหงุดหงิดสุดขีดเนื่องจากเสียเงินอย่างหนักเขาตัดสินใจใช้เครดิตแลกชิปอีกครั้งเป็นเงิน สี่แสน บาทเช่นเดิมนักเลงคุมบ่อนจ่ายให้ไม่ได้เนื่องจากผิดกฎที่ทางบ่อนตั้งเอาไว้ เมื่อซิตีไม่ได้ชิปตามที่ต้องการเขาโวยวายอย่างหนักใช้คำพูดเสียงดังและหยาบคายหาว่านักเลงคุมบ่อนไม่ให้เกียรติหยามศักดิ์ศรีของตนเอง ดูท่าเรื่องจะไม่จบง่ายๆนักเลงคุมบ่อนจึงโทรศัพท์ไปหากงกง ไม่มีใครรู้ว่าระหว่างนักเลงคุมบ่อนกับกงกงพูดอะไรกันแต่ทันทีที่วางโทรศัพท์ภายในบ่อนก็เกิดเสียงปืนดังสนั่นขึ้นหลายนัด บรรดานักเลงต่างวิ่งหนีเอาตัวรอดส่วนที่เหลืออยู่ก็คือศพของซิตีกับลูกน้องคนสนิทที่นอนจมกองเลือดเสียชีวิตคาที่ จากการสอบปากคำของตำรวจทราบว่าซิตีมีเรื่องราวกับนักเล่นด้วยกันจึงถูกยิงพร้อมลูกน้องคนสนิทไม่ทราบว่าเป็นใครเพราะมีนักเล่นจำนวนมากและเหตุการณ์ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายจึงจำหน้าคนร้ายไม่ได้ คดีนี้ทำเอาตำรวจท้องที่ต้องปวดหัวอีกตามเคย ทางด้านเฮียเหราได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการตายของซิตี นับตั้งแต่การตายของหมูห้าพลังตนเองกับซิตีก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย ต่อมาไม่นานตำรวจสามารถจับกุมมือสังหารได้สองคนคือตีเล็กแซ่โค้และจุงใช้แซ่โง่ซึ่งเป็นนักเลงคุมบ่อนของก่งกง ทั้งสองปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและขอต่อสู้คดีในชั้นศาล ต่อมาศาลอาญาสั่งยกฟ้องเนื่องจากไม่มีพยานและหลักฐานที่แน่ชัดในการระบุถึงตัวคนร้าย การกระทำของซิตีนำมาสู่จุดจบของชีวิตตนเอง หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าซิตีอาจรับคำสั่งมาจากใครสักคนเพื่อมาทำงานในครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดไม่น้อย ยุทธจักรนักเลงต่างเชื่อกันว่าการตายของซิตีกับลูกน้องคนสนิทอาจจะไม่จบลงง่ายๆแม้ว่าเฮียเหราจะบอกว่าเรื่องนี้จบไปแล้ว แต่วิถีทางเจ้าพ่อจะยอมปล่อยเรื่องให้จบลงง่ายๆจริงหรือ ทำให้ชาวยุทธเชื่อว่าจะต้องมีการล้างแค้นเกิดขึ้นกันอีกแน่นอนอยู่ที่ว่าตอนไหนเท่านั้น ทางด้านกงกงย่อมรู้ดีแก่ใจว่าใครอยู่เบื้องหลังและต้องระวังตัวเองให้มากขึ้นเพราะความแค้นครั้งนี้อีกสิบปีแก้แค้นก็ยังไม่สายปิดตำนานซิตีมือดีของเฮียเหราโดยกงกงเยาวราช อีกนามที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้คือม้าเก่งเอาเก๊าม้าเก่งนักเลงอันตราย เก้าเก้าเข้ามาอยู่แถวหน้าของยุทธจักรนักเลงด้วยนิสัยเลือดร้อนขี้โมโหและไม่เกรงกลัวใครหน้าไหนทั้งสิ้น เขามีความโหดเหี้ยมโดยสันดานและไม่ยอมเป็นสองรองใคร ในยุทธจักรนักเลงต่างยอมรับว่าเก๊าม้าเก่งเป็นเบอร์หนึ่ง ด้วยอารมณ์ที่รุนแรงบวกกับคำพูดขวานผ่าซากเหตุนี้เองทำให้สมุนน้อยคนนักที่จะยอมถวายชีวิตให้ คนที่เก๊าม้าเก่งไว้ใจและเชื่อฝีมือที่สุดมีเพียงเก๊าตีน้องชายแท้ๆของเขา แต่ตอนนี้น้องสุดที่รักยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำลาดยาวในคดีปล้นทรัพย์ ทำให้เวลานี้ไม่มีใครเดินเคียงข้างเพื่อคอยระวังหลังให้ รายได้ของเก๊าม้าเก่งมีเงินหมุนเวียนมหาศาลซึ่งมาจากการเก็บค่าคุ้มครองตามบ่อนคาสิโนซ่องโสเภณีและคิวรถ แต่รายจ่ายก็มีมากเช่นกัน เงินส่วนใหญ่ถูกแบ่งให้กับบรรดาลูกน้องที่คอยเป็นมือเป็นไม้ให้ แต่ประเด็นสำคัญที่สุดที่ทำให้เก๊าม้าเก่งเงินขาดมือเพราะเขาหลงไหลในเกมการพนันอย่างมาก เก๊ามาเก็งเป็นนักเล่นขาประจำซึ่งทุกบ่อนต่างก็รู้ถึงกิตติศัพท์เป็นอย่างดี เขาแทงพนันอย่างบ้าดีเดือดเงินที่หามาได้จึงไหลไปอยู่กับเจ้ามืออย่างรวดเร็วเงินที่หามาได้แบบง่ายๆย่อมหมดไปแบบง่ายๆเช่นเดียวกัน นอกจากเก๊าจะเป็นนักเลงเก็บค่าคุ้มครองในยุทธจักรนักเลงยังรู้กันอีกว่าเขายังรับจ้างเป็นมือปืนคอยเช็คบิลตามใบสั่งอีกด้วย ซึ่งเก๊ามาเก็งกับโอตีแซ่โค้วถือเป็นมือปืนลำดับต้นๆในยุคนั้นรับงานมาแล้วไม่มีพลาด ช่วงหัวค่ำวันหนึ่งเก๊าเดินมาด้วยอาการมึนเมาเข้ามาเยือนบ่อนหกชั้นของล้อวงเวียนยี่สิบสอง ก่อนหน้านี้เก๊าไม่ค่อยพอใจนักหลังจากรู้ข่าวมาว่าใจฝ่ากับโอกุยซงสองลูกน้องเก่าของเขาแยกตัวมาอยู่กับล้อวงเวียนและมีหน้าที่คอยดูแลบ่อนหกชั้นแห่งนี้ให้กับล้อวงเวียน สองมังกรหนุ่มอย่างใจฝ่ากับโอกุยซงเป็นเด็กที่เพิ่งดังขึ้นมาและมีศักดิ์ศรีไม่ต่างจากนักเลงคนอื่นทั้งหมดนี้เพราะถูกเก๊ามาเก็งเป็นคนหนุนหลังและปั้นให้ทั้งคู่กลายเป็นนักเลงแถวหน้า แต่แทนที่ทั้งสองจะจงรักภักดีกับเก๊ากลับแยกตัวมาอยู่กับล้อวงเวียนยี่สิบสองซึ่งถือเป็นการหยามหน้าอย่างแรง อีกประเด็นสำคัญที่ทำให้เก๊าไม่ชอบสองมังกรหนุ่มนี้ก็คือขณะที่เก๊ามาเก็งติดคุกอยู่ที่เรือนจำบางขวางในข้อหาฆ่าคนตายลูกน้องสองคนนี้ไม่เคยไปเยี่ยมเยือนเลยแม้แต่ครั้งเดียว มีเพียงน้องชายอย่างเก๊าตีสุมาอี้และหมึกกอกทวายเพื่อนซีที่คอยวิ่งเต้นเรื่องประกันตัวทั้งหมดแต่สุดท้ายก็ถูกจองจำอยู่ดี การมาเยือนบ่อนหกชั้นของล้อวงเวียนในวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าเก๊ามาเก็งคิดอะไรอยู่หรือตั้งใจมาหาเรื่องใจฝ่ากับโอกุยซง ขณะที่เก๊ามาเก็งอยู่ในอาการมึนเมาและมีอารมณ์โมโหสุดขีดทุกคนภายในบ่อนพยายามเข้ามาเอาอกเอาใจเพื่อให้ทุกอย่างผ่อนคลายลง เก๊าขอแลกชิป ห้าหมื่น บาทโดยใช้เครดิตของตนค้ำประกันทางบ่อนไม่สามารถปฏิเสธได้จึงยอมให้ชิปไปเพราะกลัวจะมีปัญหาตามมาทีหลัง เก๊ามาเก็งอยู่ในวงถั่วได้ไม่นานชิป ห้าหมื่น บาทก็หายไปในพริบตา เก๊าขอแลกชิปอีก ห้าหมื่น บาทแต่คราวนี้นักเลงคุมบ่อนไม่ยอมให้ชิปเนื่องจากผิดกฎที่ทางบ่อนตั้งเอาไว้ การถูกปฏิเสธครั้งนี้ทำให้มังกรจีนอารมณ์เดือดพล่านลุกเป็นไฟ เก๊ากระตุกปืนคู่ใจสองกระบอกออกมาจากซอกเอวแล้ววางกระแทกลงบนโต๊ะอย่างแรงเพื่อจำนำกับบ่อนในราคา ห้าหมื่น บาท เมื่อนักเลงคุมบ่อนเห็นดังนั้นจึงต้องจำใจให้แลกชิป ห้าหมื่น บาท ก่อนที่เก๊าจะหันกลับไปในวงถั่วเขายังพูดกับนักเลงคุมบ่อนว่า มึงเก็บปืนกูให้ดีเดี๋ยวกูมาเอาคืนแน่ ช่วงเวลาที่เก๊าหันกลับไปวงถั่วอีกครั้งนักเลงคุมบ่อนได้โทรศัพท์รายงานเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับล้อวงเวียนฟังอย่างละเอียดรวมทั้งเรื่องปืนสองกระบอกที่เก๊ามาเก็งจำนำไว้อีกด้วย ล้อวงเวียนสั่งการให้นักเลงคุมบ่อนของตนโทรศัพท์รายงานสถานการณ์ทุกระยะอย่างละเอียดและกำชับหนักแน่นว่าห้ามบอกที่อยู่ของตนให้เกามาเก่งรับรู้ ในขณะที่ตัวของล้อวงเวียนได้วางแผนขึ้นมากระทันหัน มันเป็นครั้งแรกที่ล้อวงเวียนรู้ว่าเกามาเก่งปล่อยให้ปืนคู่ใจอยู่ห่างตัวโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีง่ายๆนักฆ่าที่ปราศจากอาวุธคู่กายก็ไม่ต่างจากเสือร้ายที่ไม่มีเขี้ยวเล็บ ล้อวงเวียนมองเห็นโอกาสนี้เขาคิดวางแผนสังหารเกาให้พ้นทางเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมายุทธจักรนักเลงรู้ดีว่าเกามาเก่งกับล้อวงเวียนยี่สิบสองเป็นนักเลงคนละชั้นถึงแม้ว่าวันนี้ล้อวงเวียนจะกลายเป็นนายบ่อนไปแล้วแต่ด้วยศักดิ์ศรีล้อยังห่างจากมังกรจีนอยู่มาก ชิปห้าหมื่นเก้าละลายหายหมดไปในเวลาอันสั้นด้วยเขาเล่นแทงอย่างบ้าดีเดือดความมึนเมาทำให้เขาขาดสติในการยับยั้งตัวเอง มังกรจีนเดินมายังเคาน์เตอร์ด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดเขาโทรศัพท์ไปหาเจ๊ตาที่บ่อนยานาวาเพื่อขอยืมเงินห้าหมื่นบาทมาไถ่ปืนคู่ใจ หลังจากเจ๊ตาตอบตกลงพร้อมบอกให้เขาไปเอาเงินได้ จังหวะที่เก๊ามาเก่งจะเดินไปเปิดประตูออกจากบ่อนได้ไปเจอกับสองมังกรหนุ่มลูกน้องเก่าอย่างใจฝ่ากับโอกุยซงเปิดประตูเข้ามาพอดี นักเลงรุ่นหลังทั้งสองยกมือคารวะทันที แต่อารมณ์ของเก๊าตอนนั้นมันเดือดสุดขีดแถมมาเจอลูกน้องเก่าที่ตัวเองไม่ชอบขี้หน้ามังกรจีนไม่ยอมรับการคารวะก่อนตะคอกใส่หน้าเสียงดัง
มึงสองตัวรู้จักกูเหรอวะ
ใจฝ่ากับโอกุยซงถึงกับหน้าซีดทันใดนั้นเก๊ามาเกงตบหน้าสองมังกรอย่างแรง เขาจ้องหน้านักเลงทั้งสองด้วยความโกรธพร้อมพูดท้าทายขึ้น
เมื่อไหร่ที่มึงคิดข้ามกูมึงนัดวันมาเลย
การกระทำเช่นนี้ถือเป็นการหยามหน้าใจฝ่ากับโอกุยซงอย่างแรงก่อนที่เขาจะเดินออกไปจากบ่อนแบบไม่แยแสว่านักเลงทั้งสองจะอับอายแค่ไหน ขณะเดียวกันนักเลงคุมบ่อนได้โทรศัพท์รายงานล้อวงเวียนอย่างละเอียดพร้อมเหตุการณ์ที่เก๊าม้าเก่งทำอะไรกับใจฝ่ากับโอกุยซงบ้าง เรื่องราวทั้งหมดมันจึงเข้าแผนของล้อวงเวียนพอดี เขารีบสั่งนักเลงคุมบ่อนไปเรียกใจฝ่ากับโอกุยซงมารับโทรศัพท์ ใจฝ่าเป็นคนรับสายและพูดคุยกับล้อวงเวียนอยู่หลายนาทีหน้าตาดูเคร่งเครียดเอาการ หลังจากวางหูโทรศัพท์ใจฝ่าพาโอกุยซงรีบออกจากบ่อน การพูดคุยของล้อวงเวียนกับใจฝ่าไม่มีใครรู้ถึงบทสนทนาดังกล่าวและเพราะเหตุใดถึงทำให้ใจฝ่าตัดสินใจทำอะไรสักอย่างโดยไม่มีการลังเลแม้แต่น้อย มองจากรูปการแล้วล้อวงเวียนเป็นนักเลงที่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวเขาฉวยโอกาสขณะที่ใจฝ่ากับโอกุยซงโดนตบหน้าซึ่งถือเป็นการหยามศักดิ์ศรีอย่างแรง ในข้อนี้ถือว่าเก๊ามาเก่งทำผิดวิสัยของนักเลงเพราะขณะนี้ใจฝ่ากับโอกุยซงไม่ใช่เด็กเดินตามหลังเขาแล้วแต่ทั้งสองก้าวมาเป็นนักเลงคุมบ่อนเป็นที่ยอมรับในยุทธจักรนักเลงว่ามีฝีมือการกระทำเช่นนี้ของเก๊าซึ่งทำเหมือนทั้งสองไม่มีค่าไม่มีราคา ด้วยเหตุผลนี้เองมีหรือที่ใจฝ่ากับโอกุยซงจะไม่หัวร้อนลุกเป็นไฟ มันจึงไม่ใช่เรื่องยากเมื่อล้อวงเวียนพูดสะกิดใจแค่นิดเดียวมันก็ทำให้ทั้งสองคิดได้ทันทีจะอยู่ในยุทธจักรนักเลงได้อย่างไรหากโดนเก๊ามาเก่งเหยียบไว้ติดดินแบบนี้มังกรหนุ่มทั้งสองคงไม่เหลือศักดิ์ศรีในวงการนักเลงอีกและเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดเพราะเก๊ามาเก่งขาดปืนคู่ใจที่จะปกป้องตัวเองโอกาสแบบนี้แหละที่จะสะสางบัญชีแค้นทั้งหมดมันเป็นเวลาที่เหมาะที่สุด การตัดสินใจครั้งนี้มีแต่ได้ไม่มีเสียเป้าหมายคือโค่นเก๊ามาเก่งนักเลงเบอร์หนึ่งผู้ยิ่งใหญ่ เพราะเหตุนี้เองนักเลงรุ่นหลังที่เพิ่งขยับเข้ามามีชื่อเสียงได้ไม่นานจึงตัดสินใจทำเรื่องที่กล้าหาญเกินกว่ายุทธจักรนักเลงจะคาดคิด ด้านเก๊ามาเก่งนั่งแท็กซี่มาถึงวัดดอนยานาวาเขาตั้งใจเดินทะลุวัดไปยังบ่อนของเจ๊ตาเพื่อมาเอาเงินที่ยืมซึ่งก่อนหน้านี้ได้โทรศัพท์บอกไว้ล่วงหน้าแล้ว จังหวะที่เก๊ามาเก่งกำลังเปิดประตูแท็กซี่ทันใดนั้นมีรถเก๋งสีดำคันหนึ่งวิ่งมาจอดต่อท้ายแท็กซี่ ประตูด้านหน้าสองบานถูกเปิดออกอย่างรวดเร็ว ทั้งใจฝ่าและโอกุยซงลงจากรถในมือทั้งสองกำมัจจุราชคู่ใจไว้แน่น เก๊ามาเก่งไม่คิดเลยสักนิดว่านักเลงรุ่นหลังจะกล้าหาญทาบรัศมีมาเป็นศัตรูซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ มังกรจีนคว้าปืนด้วยความเคยชินแต่ก็ต้องใจหายวาบตกใจสุดขีดเพราะไม่เจอปืนที่จะใช้ป้องกันตัว เก๊าไม่รอช้าเขาหันหลังกลับสับวงล้อตีนอย่างรวดเร็วออกทางด้านหลังวัด ด้านใจฝ่ากับโอกุยซงไม่ยอมให้โอกาสนี้หลุดลอยไปเด็ดขาดทั้งสองสับตีนวิ่งตามปืนในมือเหนี่ยวไกทันที เก๊ามาเก่งร่างกระตุกยึกกระสุนเจาะเข้าแผ่นหลังหนึ่งนัดเขาเซถลาไปชนรั้วสังกะสีของชาวบ้านแต่เก๊ายังทรหดยังไม่ยอมจำนนง่ายๆพาตัวเองไปบนสะพานไม้ซึ่งด้านล่างเต็มไปด้วยน้ำครำและพงหญ้าที่ทอดยาวไปถึงบ่อนเจตา เขาวิ่งไปได้แค่สามสี่ก้าวทั้งใจฝ่าและโอกุยซงที่วิ่งตามมาทันพอดีทั้งสองสับไกปืนระยะประชิด ร่างของมังกรจีนตกลงจากสะพานไม้เก๊ามาเก่งใช้แรงเฮือกสุดท้ายด้วยกลัวตายและรักชีวิตของตนเอง เก๊าคลานไปตามน้ำคลำเข้าไปหลบในกอหญ้าใต้สะพานไม้แคบๆแต่เป็นกลับเป็นเป้านิ่งให้ทั้งสองหนุ่มถล่มกระสุนเข้าไปแบบไม่ยั้งยั้งจุดเดียว ใจฝ่ากับโอกุยซงยิงจนกระสุนที่เตรียมมาหมดเกลี้ยงคล้ายมิหนำใจโอกุยซงวิ่งไปเอากระสุนสำรองที่รถแล้วกลับมายิงถล่มใส่ร่างที่นอนคุดคู้อยู่ใต้สะพานไม้อย่างหูดับตับไหม้ เสียงปืนดังยาวราวกับประทัดทำให้ชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงเริ่มโผล่หน้ามาดูเหตุการณ์ทั้งสองหนุ่มจึงตัดสินใจถอยหลังกลับก่อนขึ้นรถเก๋งพุ่งทะยานหายไปในความมืด ศพของเก๊าม้าเก็งพรุนไปด้วยรูกระสุนปืนกว่าสี่สิบนัดปิดฉากนักเลงเบอร์หนึ่งผู้ยิ่งใหญ่สิ้นรายเจ้าพ่อนักเลงปืนม้าเก็งเอาเก๊าม้าเก็ง ก็จบลงไปแล้วนะครับฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องไม้หน้าสามด้วยนะครับเพราะหนึ่งการติดตามของท่านคือหนึ่งร้านกำลังใจของเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ